อาหาร <laughs> อกไก่ต้ม ไข่ดาว หัวหอม แตง อะโวคาโด มะเขือเทศ ตั้งใจแล้วค่ะ ก็ต้องทำนะคะ กินกับ อ่า ราดด้วยน้ำจิ้มสุกี้ สูตรคีโต จะครบอาทิตย์ละ ไข่ดาวเนาะ ใบขึ้นช่าย มะเขือเทศ ยายน้องลดเครื่องปรุงนะคะ เพราะว่า พอยายน้องน้ำหนักเยอะแล้วยายน้องเวียนหัว เพราะว่ายายน้องเป็นความดันโลหิตสูง ก็ต้องบังคับตัวเองให้กินแบบนี้ก่อนนะคะ
โอ้ยอยู่ไหนเสื้อๆอยู่เนาะ
กินข้าวอยู่
อ๋อ เป็นหยัง บอกเขาตัดอะไรชิ้นนั้น
มีลูกค้ามา มาเด้อค่ะกินข้าว
เอารถเอารถไอ้น้องอันพื้นนั้นตัดผ้าถุงให้ปลาหน่อยเด้อ
หืม
ชิ้นที่ว่าที่ตัดเสื้อน่ะหนู ชิ้นที่ชิ้นที่มันเหลือชิ้นหนึ่งไม่ได้ของปลา
โอเค พี่จะเอามาแทน
เออ ผ้าถุงไปเลย
โอเค
จ้าจ้าตามนี้
จ้า
โอเค
โอ้เลี้ยงหลานน้อย
โอ้ย นี่แหละไปเซ็นมาเสร็จก็ได้นะ
นั่นแหละความทุกข์ของเฮาล่ะ
ซึ่งหลายคนแล้วได้เจ้าเลยเนาะ
สี่คนแล้วนะ
เออ
สี่คนที่บ้านเราที่บ้านเรา หมดแล้ว
อืม
ที่บ้านเราลูก
อร่อย
โอเค
เขาเห็นเขาเลี้ยงดีเขาเลยเอามาให้เลี้ยง
เออแม่นแล้ว ด่าตีสะยังให้มาเลี้ยงกึ๊บ กูเลี้ยงกูตีได้สูงกว่ากูด่าได้ว่ะ อันนี้ให้เลี้ยงกึ๊บ มึงมึงไป
อืม เราชินนะคะ แล้วพอเรากินแบบนี้ เราชินนะคะ อร่อย ถามว่าอยากกินส้มตำอยากกินปลาร้าไหมก็อยากกินแต่ว่าต้องบังคับตัวเองก่อน ลดหน่อย อืม อะโวคาโดนะ เดี๋ยวน้องสั่งมาจากจังหวัดตากอร่อย แต่เม็ดมันใหญ่ คุ้มมาก สามกิโล สั่งเข้ามาสามกิโลร้อยสี่สิบแปดบาท คุ้มค่ะ อร่อยด้วย ได้สิบเอ็ดลูก ยังไม่มีลูกเสียนะคะ เขาทยอยสุก อื้อหือ กินไข่กินนี้แล้วก็ กินไก่นะคะ เดี๋ยวยายน้องจะกินอกไก่ กินแค่นี้ก็อิ่มค่ะ เพราะว่ายายน้องใส่ผักแตงสองลูก อืม โปรตีนจากไข่และเนื้อไก่ มื้อนี้งดแป้งนะคะ ยายน้องไม่หิวข้าวยายน้องไม่อยากไม่ มันไม่อยากกินข้าว เพราะมันกินแบบนี้อร่อยแล้ว อกไก่ ใส่ไข่ดาว ถ้าเป็นไข่ต้มก็อร่อยนะคะเนี่ย ถ้าเป็นไข่ต้มกินกับมะเขือเทศกับแตงกับอันนี้ก็อร่อยแล้ว ไข่ต้มแล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ก็ยุบยุบลงหน่อยละ อืม ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปอย่างน้องจนจบค่ะเพื่อนๆค่ะ